ครับ
ไปเบิ่งดังรถเฉียดกันกัน
เอาไปออกได้เอาพี่อีกอะ
โอ้ย นอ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 
เออถ้าเรากันไปอีกเรื่องสี่หกหกเออเออถ้าเรา
เออมา โอ้ ยสองเจ็ดแปดสองสองงวดนั่นตัวนี้อืมโอ้ย
เออ เฮ็ดตั้งแต่เสียนคน
โอ้ยแต่เสียงคนเนาะ เอาแต่
จะสร้าง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับเป็นยังไงเนาะเอฟซี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
เออ ตามข่าว
อืม
เออให้กำลังใจเด้อ เอฟ ซี เพื่อบ่ถือกันนะผู้ถือก็ดีใจนำ
เออ
เออ
อย่าท้อถอยอย่าน้อยใจ มันออกทุกงวดพี่น้อง
เออ
อ่าอัลบั้มชุดมาหนึ่งอ่ะเนาะชุดยาใจคนจนมาหนึ่งอ่ะเนาะชุดที่หกมาหนึ่งอ่ะ
เออ
ค่ะ
เรียกกับมีหกอีหลี
อ่า
อันมีหก
อืม
คือผมไปว่างผ่าไตเนาะเบ้าเท้าความเก่ากันเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เออขึ้นไปผมว่าผมยันความสูงมันว่าขึ้นไปสูง
ผม
ครับครับ
สูงน่ะ ผมไปเห็นอยู่ผ่าไตน่ะสี่หก
อืม
อืม
หนึ่งสี่หก
เออ
แม่นค่ะ
แล้วผมก็มาตีว่ามันเป็นเจ็ดเก้าเพราะมันสูงมาผมตีผมน้ำเจ็ด
อืม
เออ
เออ
เออขึ้นไปมันสูงมาแล้วมันเป็นเจ็ดแปด
อืม
อืม
บัดนี้เลขแล้วก็เลยเป็นสี่หกก็เลยเป็นห้าหกมันคือตัว
อืม
เออแต้ม
หนึ่ง
เออ
เดียวแล้วครับเนาะ
แต่ผมมันถือกอยู่ผมซื้อขึ้น
เออ
ห้าหกเพราะมันสี่หกเอามันจะขึ้นห้าหกจังซี่
เออ
โอ
โอ
โอ้
ผม้ก็ถืออยู่แล้วผมไม่ได้ทุนดอกครับแต่ผมบอกให้ฟังซื่อๆ
ครับผม
ค่ะ
เออผมไม่ได้คุยดอกผมบอกให้
เออเออ
อ่า
ฟัง
เออเออ
ผมถืออยู่แสนสาม
โอ
โอ้
ขาดทุนอ้ยู่หกหมื่นกว่าบาท
โอ้
อืม
ถ้าถ้าออกบนได้หลาย
เออ
ครับผม
ค่ะ
เออมันออกล่างซะ
อืม
เดี๋ยวอยู่ล่างกับพี่ เอฟ ซี ของผมตีขึ้นมาอยู่
อืม
ให้เอาตีถือกอยู่
ครับผม
เขาจะว่าไปง่วงเอาเหรียญบ่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มือกับห้าเหรียญ
เออ
แม่นค่ะ
หกเด้อเฮียมาสั่งกันมา
เออ เออเออเออเนาะ
ผมก็จับใส่เนาะแต่ก็ผมมันเรียนตั้งแต่บนหลาย
เออ เออ
ผมเรียนบนอ่ะเจ็ดเก้า สี่หกห้าหก
อ
อืมื
ม
เรือเรียกล่างผมเรียน สองหก
อืม
หกหก
ครับ
เออ
อืม
เห็นว่าเราผมว่าหนึ่ง
ค่ะ
เออ
หก
ครับ
แม่น
ศูนย์หนึ่งกันว่า
แม่นค่ะ
เออ
แล้วก็สิบสองผมซื้อมานั่น
ครับครับ
อืม
อืม
ผมบ่มีแต่หาหกอยู่ข้างใต้ผมก็เลยกัดไว้ซื่อ
โอ
เออ้
ค่ะ
ๆเดี๋ยวกัดไว้ก็ ก็ก็ได้ได้ดีละได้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 จะขาดทุนหลายอยู่ขาดทุนหกหมื่นกว่าบาท
อืม อืม
ครับผม
อืม
อืม
วันนี้เอ่อเมียกับไข่อยู่เด้บาทนี่
อ่า
เออบอกเรื่องเมียก่อน
เออ
เมียก็ว่า
เออ
เดี๋ยวของกับข้าจะจมเนาะมันก็บ่ออกบนแน่จังสิน
เอ
อืมอืม
ะ
อ
โอ้ยพ่อเอ้ยอย่าเอากับกับเขาทุกงวดหลายว่าซั่นเอ้าคือว่าขอทาน สร้างเปลี่ยนแท้
เออ
จังถือคุกงวดแล้วจึงไปเอาเงินมาให้ล่ะว่าซั่นว่าแล้วก็แม่นอีหลีเอา
เออ เออ
เออ
เอาบอกขอทานนักเทียก็มีตัว เออมันก็ถูกอีหลีครับถูก
เออ
เออ
มาทุกงวด
เออ
เออเออ
อีหลี
เออ
เออ เดี๋ยวก็ฝันและล่ะ
อืม
ครับผม
เรื่องฝันกับฝันกันล่ะครับ
อืม
อืม
บัดนี้ผมจะตั้งชุดที่เจ็ดเนาะบัดนี้เนาะ
เออเออ
ครับชุดที่เจ็ดอัลบั้มชุดที่เจ็ด
เอาไปชุดที่เจ็ดเออเป็นอัลบั้มชุดที่เจ็ด
เออชุดที่เจ็ดแล้วครับบัดนี้เอา
นี่จะเอาตั้งชื่อไว้นะพี่มากับคำว่าใช่
โอ้
ป้า คือเป็นอะไรสร้างแต่ว่าชุดนี่นะ
เอา
ฟังดีๆเด้อเอฟซีพี่มากับคำว่าใช่มาซะ
เออ เออ อ๋อ
เออผมจะบอกความฝัน
เออ
ครับผม
เออ
เออวันนี้ก็สิได้ตัวดีอยู่ดอก
อ่า
ผู้บ่เคยถือก็จะถือรางวัลเนี่ย
ครับผม
อืม
ฝันว่าไปเที่ยวไปทัศนะน้ำเขา
ครับผม
อืม
พาครอบครัวไปทัศนะ
อืม
ไปทั้ง
อืม
เชียงใหม่เชียงราย
ค่ะ
อืม
ไปทั้งเอ่อทั้งภูไปทั้งภูทั้งผานะครับ
อืม
อืม
ไปก็ไปเบิ่งเขาเฮ็ดเกษตร
อ๋อ
ค่ะ
เออพวกสวนเกษตรไปฮอดกะเลียงข้อยาวๆกันแหม่
โอ
ครับผมโอ้
อ๋อ้
โอ
้
กะเลียงข้อยาวใส่อันนี้ข้อยาว
เออเออ
อืม
อืม
ๆเพิ่นเราเห็นคนในเมืองเพิ่นเราดีใจ เออ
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 คนเมืองมาว่าซั่น
เออ
<laughs>
เพิ่นเลยก็ให้ผมไปพักอยู่หันในบ้านเพิ่นแม่นบ่
เออ เออ
ครับ
เพิ่นพาไปเบิ่งเพิ่นปลูกของ
เออ
ปลูกกันเขาปลูกผักต่างๆงามเมื่อเขาปลูกแหมครับอยู่เทิงภูเนาะย่าง
อืม
อืม
เอาเด้ ยามมื้อแลงก็มานั่งเล่นกินข้าวนำเพิ่นจังซี้นะครับ
อืม
บัดนี้เมื่อบัดนี้อันเพิ่นก็ดีดีมีคุณยายซุมมันก็เลี้ยงอะครับผัวเพิ่นน่ะดีดีครับ
อืม อืม
บอกกับผมดีดีเออจังซี้นะที่ว่าแล้วว่า
อืม
ถ้าสิกลับ มื้อใดเพิ่นถามว่าจั่งซี้
อืม
ผมว่ามื้ออื่นผมก็กลับแล้วมาเล่นกับอั่นคุณยายอีกเด้อว่าซั่น
โอ
อืม
ผมเลย้ว่าครับบัดนี้บัดนี้กลับมาเลยบ่ครับผมไปสวนไปเด็ดบักนาวให้ผมแหม
อื
เด็ดบักนาว
เออ
ม
อืม บักนาวบักนาวอั่นเขาปลูกงามงาม
ที่เพิ่น เขาเจะปลูกไว้ดีครับ
เออให้ผมถุงหนึ่งจังซี้นะ
อืม อืม อืม
มะนาวถุงหนึ่ง
อืม
ให้ถุงหนึ่งบักนาวเอ้ย คุณคุณยายจะให้ผมทำไมเพราะว่าบ้านผมก็มีเอามันไม่เหมือนกันเออ
อืม
เออ
อันนี้อยากฝากเนาะอยากฝากคนเมืองว่าซั่น
เออเออ
อ่า <laughs> คนดอยติ
มาเออเขาว่าเออนั่นเนาะก็เลี้ยงข้อเหย้าใส่เรื่องนี้บอกก็เลี้ยง
อืม
อืม
ข้อจังซี่แพง
เออเออ
เออ
เราเพิ่นได้ฝากผมเพิ่นว่า เอามันก็มีแต่ลูกงามๆเพิ่นว่าที่บ้านผมก็มีเด้ครับ คุณยายมีมันไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ
เออเอาไปกินลองดูว่าซั่น
อืม
มันมีให้ผมถุงหิวหิวนึง
เออได้มาอีกแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะมะนาวมันถูกว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ
อืม้
โลนึงก็ขายได้สิบ สิบเอ็ด สิบสองบาทนี่แหละว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
บ่บอกเลขแล้วบ่หั่นนี่หั่นแม่นบ่
อืม <laughs> เออ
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 โลนึงอะมันบักนาวมันถูกว่า
ครับ
เออ
ซั่นว่า
ผม
เออ
คุณยายเราว่าน่ะ
เออ
อืม
โลนึงก็ไม่เกินสิบ สิบเอ็ด สิบสองบาทหรอกว่าซั่นว่า
อ
อืมื
อ้าวคือเป็นจังซั่นเพิ่นบอกเลขว่าผมว่านอนคืนอีกเด้
ม
เออ
เออ
อืม
มันฝันคู่คืนแล้วจ้ะอันนี้มันเป็นแม่นยำกว่ากันแม่นบ่
เออ
<laughs> เออ
ว่ามะนาวถูก
เออ
สิบ สิบเอ็ด สิบสองบาทเท่านั้นว่าซั่น
โอ้เลี้ยงไปเลยติ
อืม
เออเอาคือเป็นจังซี่
อืม
อืม
นี่ล่ะผมได้ตีของเพิ่นเป็นเพิ่นบอกชัดเจนเป็นโตเนาะสิบสิบเอ็ด
ครับ
สิบสอง
เออ
อืม
ค่ะ
เห็นชัดๆอยู่แล้ว
เออแต่ผมอ่านว่าบักนาวเพิ่นเอาให้ผมถุงนึงคุณยายน่ะ
อืม
ครับผม
เออเดี๋ยวผมตีบักนาวเป็นศูนย์เด้มันมันเป็นหน่วยกลมๆเนาะ
อืม
ครับผม
อืมแม่นแม่น
นี่ล่ะผมจะตี
อื
อืม
เพิ่นเอายืนบักนาวมาให้ผมถุงหูหิ้วหนึ่งจังซี่
อืม
อืม
นั่นล่ะผมเลยว่าสิตีมีศูนย์เนาะเลขมีศูนย์กับหนึ่งล่ะเนาะ
อืม ครับผม
อืมแม่น ๆ อา
ศูนย์กับหนึ่งให้ เอฟ ซี ลองตีเบิ่งพิจารณาเบิ่ง
ครับ
มันสิตรงกันบ่ถ้าตรงแล้วจังเอาเด้อ
อืม
เออ
เอออยากให้ถือคุคน เอฟซีอยากให้ถือคุคนเดี๋ยวตียายน่ะเอาที่ตีเป็นศูนย์เก้า
อืม
อืม
เออ
เออแต่เราก็บ่ทันได้เฒ่าคักแล้วทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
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 เอาศูนย์เก้าศูนย์แปดซะมันก็บ่ได้เฒ่าหลายเนาะ
อา
อืม
อืม
ครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดไปตัวนึงไปครับผมให้ซ้ำนั้น
อืม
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 ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดนะครับเด้อ
ศูนย์แปด อืมศูนย์
ศูนย์เจ็ดแล้วก็คุณยายว่าบักนาว
ได้
สิบสิบเอ็ดสิบสองเนาะ
อืม
ครับผม
เออว่าโลนึงบ่เกินสิบสิบเอ็ดสิบสองบาทดอกลูกก็ซั่น
เออเอ่อ โลโลโลหนึ่งไม่เกิน สิบ
เออ
อืมเพิ่น
สิบสิบเอ็ด สิบสองครับ
เออไม่เกินมาซั่นละว่า
เออ ไม่เกิน
อืม
อืม
เออ ไม่เกิน
มันถูกมากเลยว่าซั่น
เออ
เดี๋ยวก็ลองซื้อเบิ่งเนาะกันเพื่อมักตัวใดก็ยังเอาจังซี่นะครับ
ๆ
ครับผม
อือ ๆ
ไอ้ไอ้มักแล้วยังเอาเด้อเพราะว่าเลขมันมันมันสิหลายตัวมันมันแต่ผมอยากตีให้มันถูกโลดจังซี่นะ
ครับผม
อืมครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อืม
เออ
แต่พอคุณยายเราเว้าเนาะ
หนึ่งสอง
เออโลละติ
เออ
โลละไม่เกิน
อืม
อืม
สิบสิบเอ็ดสิบสองบาทหรอกลูกว่าซั่น
เออ เพิ่นสิเว้าจั่งซั้นติ
อืม
เออ
อืม
อืม
เนาะ
อืม
เออเขาได้มันได้แปลกยังว่า เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่ง
ครับผม
ผมว่ามันบ่พลาดหรอกงวดนี้เป็นจังซี่นะ
อา
อืม
อืม
เออ
ที่แน่ก็ได้มาแล้ว
อาได้มาแล้ว เพิ่นว่าได้บักนาวเป็นบักถุงพู้น
เออ
อืม
เนาะ เพิ่นเอาให้เป็นถุงพู้นเนาะ
แม่น
อืม
เสียเอาอยู่บ่บักนาวเสียก็เอา
อืม
เอาละเนาะเพิ่นให้แหมเพิ่นให้เพิ่นก็ว่าเนาะเพิ่นว่า
<laughs> เออ น้ำใจกัน
เขาเป็นคนเมืองเพิ่นว่าเฮาดีนำเพิ่น
เออ เออ เออ
มาหาแม่อีกเด้อลูกว่าซั่นเออ
ครับผมอืม
อืม
นี่ล่ะเลยเป็นชื่อสุดว่าพี่มากับคำว่าใช่ว้าเป็นแต่ซักเนี่ย
<laughs>
เออสุดพี่มากับคำว่าใช่เนาะชุดนี้เนาะ
เออ ครับผม
เออ
แต่ละชุดนี่มีแต่ชุดม่วน ๆ ทั้งนั้นเลย
แม่ชุดมวลชุดที่เจ็ดนะครับพี่
<laughs>
เออ
เออ
มากับคำว่าใช่
เออ
อา
ถ้าผู้ใดมักเลขสามตัวเก่าเจ็ดใส่
ครับผม
เออ
อ่า
เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เก้า
ครับผม
อ่า
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดว้าวต้องเป็นสร้างเลย
<laughs>
สุดสุดพี่มากับคำว่าใช่เนาะ
ครับผม
เออ
เอฟซีเพิ่นถืออยากให้หายแก้จนจังซี่นะ
เออ ครับผม
อืม
อืม
ถ้าตามผมมันต้องได้หลายกว่าเสียล่ะครับ
อืม
อา
ผมคิดว่าผมบ่เคยผิดพลาดหลายเอ่อหลายงวดจังเทื่อนะครับ
อืม
เพราะว่าผมฝันมาซื้อของผมโดยตรงจังซี่นะ
ครับผม
ผมอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นถือ
อืม
อยากให้เพิ่นได้อีหลีเพราะว่ามันแปลกอ่าครับชุดนี้เนาะ
อืม
ไปขึ้นภูขึ้นผาแหม
อืม
ครับผม
เออ
ไปได้บักนาวนี่ล่ะ
อืม
เอฟ ซี ลองซื้อลองเบิ่งถ้ามักก็เอาคือน้ำผมถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ผ่าน
อืม ครับผม
เออ
ไปจัง
ผ่าน
แม่นแม่นครับแม่น
ซี่นะ อืม
อืม
หาหาคนก็โอ้เลขเราคือคือกันแท้จังซี่
เออ
อืม
ก็ต้องเอาไว้เด้อครับเด้อลองซื้อไว้ให้มันมีกระสุนก่อนจังพากันนำหลายๆงวดนี้ให้มันมีกระสุนก่อน
<laughs> เออ
ครับผม
งวดหน้ายังเอาใหม่อีกจังซี่
อืม
เออ
ต้องถูกล่ะครับคิดว่าต้องถูก
อ่า ครับ
เพราะว่าผมก็ถือคู่งวดคู่งวด
อืม
แล้วผมไม่ได้ทุนมาหนึ่งกันนะ แล้วงวดอาเพศละสองสองละบ่ถือ
<laughs>
<laughs> ใครอยู่ว่าฝันแบบเก่าอีกเนาะ <laughs> ถ้าฝันแบบเก่าอีกโอ้ยเอาไว้จังไหนอีกล่ะอันดอก
เออ เออ
โบ
คือเบิ่งนะครับแล้วผมก็
อืม
เรียกคนบอกมาสิผมก็บ่มักดอก
ครับผม
เออแต่ ว่าไม่เกินสิบ สิบเอ็ด สิบสองบาทดอกโลนึง
อื
อืม
ม
เพราะว่ามะนาวมันถูกว่าว่าจังซี่นะ
อืม อืม
อันปันคู่ขึ้นนั่นล่ะแต่มันบ่ชัดเจนคือจังซี่
อื
เออ
ม
นะครับผมก็คือฮอด เอฟ ซี เนาะผมก็เลยฟ้าวมานี่ล่ะ หา เอฟซี
<laughs>
ไปซื้อของผู้อื่นก่อนบ่ได้ของ
เออ
เฮียจวนซ้ำเนาะก็อยู่ว่าอีก
<laughs>
เสียดายเด้
เบิดแม็กเลยจะมาบอกเนาะ
เบิดเบิดกระสุนบ่
เออมันก็สุดแล้วว่า เราของเขาของเราเขาเนาะก็สิว่าอีก
<laughs>
ตลาดลองเบิ่ง
เออ
เอออย่าไปซื้อของผู้อื่นหลายจ้องไว้แด่รักน้อยๆขอให้นานๆของผมนะครับ
ครับผม
เออ
เออ
ว้าว เป็นแต่สร้างในป่านสายันเนาะ
ปาโต
<laughs>
<laughs> ลองซื้อเบิ่ง
เออ
อืม
ขอฝากตัวนี้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ดเนาะ
ครับผม
ค่ะ
หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สองเพิ่นบอกจังซั่น
ครับ
เออ
นั่นล่ะซื้อไว้มันมีกระสุนก่อน ให้พิจารณาเบิ่งคักๆก่อนสิลงทุนเนาะ
ค่ะ
ครับ
การเอ่อเสี่ยงโชคมัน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 อยู่กับความเสี่ยงหลาย
ค่ะ
ถ้าบ่มักเขาก็บ่ต้องเอา
แม่นแม่น
อืม
เงินแฮ่งหายากแฮ่งเป็นยุคจังซี่เนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
เออ ยุคเศรษฐกิจบ่ดีแฮ่งโควิดก็แฮ่งหลาย
โควิดอีกค่ะ
อืม
ครับ
อืม หาลางคนเขาก็คัดออกงานจังซี่นะครับ
เออแม่นแล้ว
เออเขาคัดออกว่าเศรษฐกิจอะไร
เออ
เออ
คือเป็นแต่สั่งแท้
เออ
เออ
<laughs> ก็ยังเอาของเขาคู่งวดแล้วเขาจะเอาเงินไหนมาให้ว่าซั่นว่าป้าคือเป็นแต่สั่งแท้
เออ
<laughs> เขาก็ถือห้าหกผมว่ามันสิขึ้นแม่นว่า
เนี่ย
เออครับผม
แล้วผมก็ตีผมเป็นเจ็ดเก้าว่ามันเป็นเจ็ดแปดเนาะ
อืม เออ
ค่ะ
ผมว่ายันความสูงอะนะ
อืม
ครับผม
งวดบางนึงหั่น
อืม
บัดนี้ก็ เออสี่หกมันจะว่าเป็นห้าหกบ่อันดอกว่ามันขึ้นสูงว่า
อื ม อื
เออ
ม
นั่นล่ะเลยถือเป็นที่มาของห้าหกบางนึงหั่น
ครับผม
เออ
ผมก็เลยได้แสนสามหมื่นห้าพัน
อื
อืม
นั่นล่ะผมเลยขาดทุนไปหกหมื่นห้าผมมาสองแสนบ่ได้เรียนหลายครับ
ม โอ้
เมียไอ้เรียนงวดละซ้ำนี่นะ
เออ
<laughs>
แล้วว่าจะทุ่มหนักหลายจังซี่มันคอยมันมีคู่งวดจังซี่นะครับ
เออ
เออครับผม
อืม
วันนี้บ่ถือว่าน่ะเอาไหมจังซี่นะครับ
อืมเออ
ครับผม
วันนี้ลองเบิ่งนะครับผมผมฝันว่า
อืม
เอ่อไปเก็บบักนาว
อืม
ครับ
ไปไปไปเที่ยวภูไปนำเขานะครับ
เออ
ไปทัศนศึกษานำเขา แล้วก็ผู้เฒ่าก็เลี้ยงข้อยาวคุณยายน่ะ
อืม
ครับ
เพิ่นเอาบักนาวฝากผมถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่ง
ผมว่าเออบักนาวที่บ้านผมก็หลายอยู่แล้ว
เออ
จังซี่นะครับเพราะว่ามันบ่คือกันได้ลูกว่าบักนาวอยู่หั่นนี่ล่ะโลนึงก็ไม่เกินว่าซั่นเราว่า
ครับผม ครับ
สิบบาทสิบเอ็ด สิบสองจังซี่นะครับ
อืม
อืม
มะนาวถูกมากจังซี่นะครับลองซื้อไว้เด้อเนาะแม่น
อืม
อื
บ่
ครับครับ
ม
อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นถือลองเบิ่งจักเที่ยเด้
ลองเบิ่ง ครับผม
โอ้ยคือสิคักเนาะอืมอันนี้ถือ
เออก็ฝากคนสวยซุมออกสลากอีกได้เหยียบถึกแล้วบางนึงหั่นเนาะลืมเว้าเนาะ
<laughs>
คนสวยอาจจะได้ยินแล้วเนาะบางนึง
เออ
เออเนาะคนสวยที่ออกสลากบางนึงหั่น
เออ เออ
เออ
เหยียบถึกแล้วห้าหก
เออ
เออเพิ่นตกให้แล้วว่าที่ยัดเข้าเป๊ะอยู่
เออ
คนสวยปากไปเด้อคนสวยอย่าใจดำเด้อ
เออ
ขอความอนุเคราะห์ขอความอนุเคราะห์ด้วยครับ
เออ
อยากให้ เอฟ ซี ของผมน่ะถือเลข
เออ
ครับ
เศรษฐกิจแฮงบ่ดีเนาะ
ครับอืม
เออ
ให้เพิ่นได้มีเงินใช้ผู้ละ สามสี่ หมื่นแน่จังซี่นะครับ
ครับผม
เออ
คนสวยตกให้ด้วยนะครับ
เออ
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
เออ
เออ
ออกให้เพิ่นแน่เด้อครับ <laughs> ฝากไปทักกองฉลากครับ
เออ
เออ
ใกล้แล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ยินแล้วนึง
เออ เออ
เออ
แต่เพิ่นเฮ็ดแปดออกไปห้าหกผมซื่อๆ
เออ
เอาไปละเงินว่าผมซื้อสองหก
อืม
ศูนย์หกหนึ่งหก
เออ
อืม
หกหก
อืม
อืม
สี่หก
อืม อ่า
ผมมีแต่ห้าหกกับสามหก
เออ
แม่นบอกเพิ่นได้ออกเสียบกลางให้
เออ เออ
อ่า
งวดนี้ขอสักที่เด้อคนสวยเอ้ย
เออ
คนสวยห้ามใจดำนะครับ
เออ
ตกให้ด้วยครับ
เออ
เออ
<laughs> ถือทั้งหมดทั้งล่างให้เพิ่นแจ้จดแน่
เออ
อืม
อืม
เออ
ลาฝากไปจังซั่นล่ะเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
ครับ
อยากให้เพิ่นถืออีหลีด้วยความจากใจผมน่ะผมอยากให้
อืม
เอฟ ซี เพิ่นได้ทุกคนครับเออเป็นยุคเขายากมากแพงเนาะ
แม่นแม่น
อยากให้ถูกอยากให้เพิ่นมีเงินไว้หลายๆจังซี่นะครับไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะ
ครับผม
เออฝากหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เออ
ครับ
หนึ่งสองบ่หลายตัวดอกเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็
ศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
อืม
ครับอืม
ถ้าใครชอบเลขสามตัวก็เอาเจ็ดใส่นะครับ
ครับ
อ่า
เพราะเป็นอัลบั้มชุดที่เจ็ด
อืม อืม
อืม
อืม
พี่มากับคำว่าใช่
อืม
น่าครับ <laughs> ครับ
สุดสิเนาะ หรือพี่มากับคำว่าใช่ท่านขอมาแล้วจัดให้
อืม
เน
ว้าวเป็นสร้างเลย
<laughs> เออ
เออ
ล่ะเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
ตามนั้นนะครับเนาะ
เอาซะเนาะ
ครับผมครับครับ
ครับผม
สวัสดีครับเอฟซีครับสวัสดีครับเราลำรวยๆเด้ออย่าเก็บอย่าจน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
อย่าป่วยเด้อครับผมสวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
อ่า ครับอ่า
สาธ
ขอบคุณแนวทาง
ขอบคุณ
ุ
จากเสี่ยจวนด้วยครับเด้อ
หลายๆเป็นแนวทางนะครับเด้ออันนี้ของเสี่ยจวนเพิ่นจับให้แล้วครับ
อย่าลืมเข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ
อัลบั้มชุดที่เจ็ดครับอืมอ่า
อืมโอ้
อืม
ศูนย์มาอีกบ่
ครับเอา
วันว่าเอาหมอนไปให้เลข
บัดนี้ก็เป็นแนวทางของเสี่ยจวนเพิ่นให้มาเด้อครับเด้อบัดอ่า
แต่หลายมืออะไรแต่ก่อน
ครับ อ่าเพิ่นฝันต่องวด
แต่ต้องงวด
ของแม่หอมบ่
มาแล้วฝันต่องวดมาแล้วเด้ครับเอา
งวดนี้บ่ครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ให้
ครับแต่ต้องงวดจะเบาจะเบานะผมซื้อเกี่ยว
มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ว่าเอามาเอาเรียกไปตาหนึ่ง